สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับได้เวลาแล้วได้เวลาเก็บแล้วครับพี่น้องผักหวาน โป่งขึ้นมาแล้วฝนใหม่ฟ้าใหม่มาแล้ว หนาวคัก พี่น้องหนาวบ่น้อ มากินแกงผักหวานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เก็บแล้วครับเริ่มเก็บแล้ว เริ่มเก็บแล้ว บ่ทันได้ขึ้นเต็มที่ปานใดพี่น้องนะครับ พี่น้องเพิ่นอยากเพิ่นสั่ง มันว่าอยากกินอ่อนๆก็เลยเก็บเลย กำลังขึ้นครับกำลังออก แตกสบลบอยู่ ผู้ใดอยากก็สั่งพี่น้อง กิโลละสิบขีด <laughs> ออกดอกก็มีพี่น้องกำลังออกดอก เขาเอิ้นดอกผักหวานนี่เป็นจังซี่นะดอกผักหวาน ออกดอกใส่หนาวใส่ฝนใหม่ ฝนมาสองมื้อหนาวคักขนาดหมอกเต็มเลย อันนี้บักเขือ กินอยู่เบิดปีครับต้นบักใหญ่ท่วมหัวพอดีแล้วต้นมะเขือ ต้นผักหวาน ฟ้าบักเขือ โอ้งามหลายพี่น้องงามหลายสะอ่อนสะอ่อน กำลังเก็บอยู่ครับ พู้นล่ะสบลบอยู่ ม่วงก็กำลังออกดอก ช่วงหนึ่งต้นทางหน้าบ้าน ออกดอกใส่แล้งบ่ได้จักหน่วยเลยพี่น้องแห้งเบิด <coughs> ราคาถือฝนก็กำลังโป่ง น้ำหมอกแห้งพี่น้องน้ำหมอกแห้งครับ ฝนตกสองมื้อว่าหั่น ที่ผ่านมา หลังจากนั้นหนาวน้ำหมอกจัดเลย เปียกเบิด น้ำหมอกน้ำค้างนี่แหละเป็นหยดเป็นหยดอยู่นี่ สังเกตเบิ่งนำใบ สังเกตเบิ่งนำใบผักหวานพี่น้อง เปียกครับ เป็นเกล็ดหมอกเกล็ดน้ำค้างติดอยู่นำใบไม้ โป่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อได้เวลากินแล้วครับแกงผักหวาน ฝนใหม่ฟ้าใหม่มาแล้วปีใหม่เริ่มมาแล้ว ผักหวานกำลังออก ไอ้ต้อมทางกรุงเทพเป็นจั่งใดน้อ อยากกินผักหวานก็มาเด้อแต่ว่าช่วงนี้มันติดโควิดอยู่ <laughs> เขาว่าดอกว่า ผู้ใดก็ว่าโควิดบ่มีผู้ใดเห็นโควิดจักเที่ยดอก แต่ก็บ่อยากพ้อดอก ไปไสมาไสก็บ่ได้เฮ็ดโซโลอยู่ นี่กำลังออกครับพี่น้อง ผักหวานกำลังออก ขอบคุณพี่น้องทุกแรงจิตแรงใจนะครับ ที่ให้แรงใจ ส่งมาทางช่องของอสุขุมคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL ว่าสิเปลี่ยนชื่อช่อง เป็นช่องอสุขุมลำเพลิน OFFiCiAL อยู่บ่ทันได้เฮ็ดครับพี่น้องให้หัวหน้าเพิ่นจัดการให้เพิ่นก็ยากธุระปะปังเพิ่นหลายอย่างเลยบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่ยังได้อยู่ชื่อเก่าอยู่คนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL อาจจะเปลี่ยนเป็นสุขุมลำเพลิน OFFiCiAL พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ยอดคนติดตามพังเทียก็ขึ้นพังเทียก็ลงพี่น้องเพิ่นออกไปก็มีได้บุอืมที่ออกไปหยังเนาะพี่น้องเนาะอยู่นำกันนี่ล่ะอสุขุมบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปยากงานหลายอย่างครับ คนผู้เดียวยุ่งยังเสียบงัวหลายตัวดึงจองเพิ่นว่า โอ้ยอดนี้ยอดใหญ่ครับกำลังขึ้นกำลังออก บางต้นก็บ่ทันได้บ่ทันได้แตกครับบ่ทันได้ออก ก็สิออกในชุดนี้ล่ะกำลังแตกอยู่ ปลูกเบิดซุแนวครับพี่น้องพุ่นเบิ่งบักขามป้อมอยู่เต็มเลยบักขามป้อม เบิ่งหน่วยบักขามป้อม <laughs> เทิงต้นบักดกเลย <coughs> นี่ต้นน้อยต้นน้อยกำลังแตกขึ้นต้นน้อยกำลังแตกขึ้นอันมื้อนี้เอามาเสริม เอามาปลูกเพิ่ม พี่น้องบางผู้บางคนอาจสิบ่ทันได้เคยเห็นวิธีปลูกเฮ็ดไว้จั่งซี้แหละพี่น้องนะคือต้นผักหวานน้อยนี่ กำลังแตกยอดขึ้นคือกันนะครับ เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ วิธีปลูกมันปลูกง่ายๆครับถ้าเข้าใจ ปลูกง่ายๆ ใส่แสแลมบังแดดให้จักหน่อยพรางแดดให้จักหน่อย บ่ทันได้ขึ้นเต็มที่พี่น้องนี่กำลังโป่ง <coughs> ก็หลายต้นเหมือนกัน <coughs> อากาศหนาวเย็นดูแลสุขภาพเด้อของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละผู้แต่ละคนนะครับห่วงใยกัน ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่ผสมผสานกันครับพี่น้อง มีต้นน้อยต้นใหญ่ผสมผสานกันไป แม่นหยังน้อนี่ แม่นผู้ใดเป็นคิดจั่งใดจั่งเอามีดมาฟันต้นผักหวานข้อยหั้นนี่ <laughs> ซะมางึดแท้แม่นไผล่ะ เอ้า ที่ล่ะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งบักขามป้อมต้นนี้ อ่ะให้เพิ่นเก็บซะก่อน อิหยังล่ะนี่ อืม แล้ว ดูแล้วเข้าใจ ไก่ก็เชียร์ สิพาพี่น้องไปเบิ่งเกษตรผสมผสาน หลายผู้หลายคนก็รู้จักอยู่บักขามป้อม <laughs> แต่ว่าอันนี้อยากให้พี่น้องเบิ่งอยากให้พี่น้องเห็นซะมาดกกระดอกกระเดี้ยพี่น้อง เบิ่งบักขามป้อมดก พู้นน่ะ เป็นฟ้าอยู่ แม่นเบิดเด้ครับพี่น้องนี่ปานบักเล็บแมว พู้นน่ะ ขามป้อมนี่ <laughs> มาดกกระดอกกระเดี้ย พู้นน่ะ มีแต่หน่วยเอเล่เลยพี่น้องพู้น ดกคักหลาย หน่วยก็บ่ใหญ่ <laughs> มีผักเม็กเอามาปลูกไว้แต่กินพี่น้อง กำลังโป่งขึ้น <coughs> ทางบ้านเฮาบ่ค่อยมีดอก ซื้อเพิ่นมาปลูก มีทางอุบลทางยโสพู้น คนนครทางพู้นบ่อึด <coughs> อันนี้สาปลาเพิ่นดอกบ่แม่นของเจ้าของเด้นี่ เพิ่นเอาปลามาปล่อยไว้แต่กิน ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาขาวงาม นวลจันทร์เป็นจั่งซั้นล่ะเพิ่นผสมผสานกันลงไว้ บ่ทันโตใหญ่ดอกครับพี่น้อง เพราะน้ำมันก็มีแค่นี้ล่ะ ไปเบิ่งไปเบิ่งเกษตรผสมผสานผมบัดนี้ พู้นลูกสาว คุณเงิน ดังๆ หาเลาะหยัง พาไปเบิ่งไก่น้อย แยกไก่น้อย แยกไก่น้อย ออกจากแม่มัน บ่มีแนวเฮ็ดพี่น้อง เอามาขุนหัวอาหาร ลองเบิ่ง เอามาขุนหัวอาหารลองเบิ่ง ได้หลายบ่ โอ้ ได้แกงแล้วเด้อพี่น้องเด้อได้แกงแล้วบาดนี้นั่น อยู่ในตา แสงก็บ่ทันได้พอปานใดเก็บแต่เช้า <coughs> เบิ่งบัก บักตัวแห่ก็ดกคักบ่มีคนมากินแห้งเบิด พู้นแก่เบิดล่ะ บ่กินจักเที่ยหลาย บ่มาเก็บก็เก็บบ่ชนะ มันหลายโพด เก็บบ่ทันเก็บแล้วก็ เพิ่นไปกิน มันก็แก่ก่อน แห้งเบิดแล้วพี่น้องหน่วยแก่แห้งแล้ว ไก่เอาหัวมันมาโยนให้มัน เอาไก่เถิกกำลังห่าว อืมอันนี้คือไก่น้อยแยกออกจากแม่มันพุ่นพี่น้อง แยกออกจากแม่ มาขุนหัวอาหารเอา ใส่ไฟให้ ย้านมันหนาว ย้านมันหนาว ออกมาเบิ่งทางนี้ <coughs> เฮ็ดเบิดซุแนวเพิ่นพาเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นเบิดซุอันซุอย่าง <laughs> อีกสองเดือนครับพี่น้อง พอขาย ซื้อหัวอาหารมาให้กินจักสิเป็นจั่งใด สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ทุกท่านที่ติดตามช่องคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขสุขคนครับมีเงินใส่เงินสอย อย่าเจ็บอย่าจนรวยกันทุกคนตลอดปีและตลอดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ